นี่นะครับผมพามาชมเกษตรผสมผสานนะครับผมโดยใช้โซลาร์เซลล์หมดเลยนะ เลี้ยง หลายอย่างนะครับผมโซนฝั่งนู้นก็เลี้ยงวัวนะตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่ไข่นะครับผมยังทำไม่เสร็จนะ ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็มีการเลี้ยง ตัวนี้แม่แดงนะครับผม เอาไว้ให้ ไก่อะไรนะต่างๆเลยนะครับผม นี่ฮะเกษตรผสมผสานนะครับผม ก็มีการปลูกหญ้านะครับผมพอมีการเลี้ยงวัวด้วย นี่ฮะหญ้าที่ปลูก นี่ครับผม คอกวัวนะกำลังทำอยู่นะครับผมกำลังทำตัวที่วางหญ้านะครับเป็นคอกหญ้านะ ก็มีสปริงเกอร์ในการรด หญ้าต่างๆนะครับผม นี่ฮะหญ้าสวยเลย นี่ครับผม มาชมระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมฝั่งนี้ โซลาร์เซลล์จะอยู่ทางนี้นะครับผม ฮะ นี่ฮะ นี่นะครับผมโซลาร์เซลล์4แผงนะครับผมมีบาดาลนะ บาดาล ท่อ5นิ้วนะครับผมบาดาล5นิ้ว เนี่ยตัวบาดาล5นิ้วนะครับผม ก็แยกไปตามสวนต่างๆเลยนะ โซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้นะ เป็นสวนครบวงจรเลยนะครับผม การปลูกหญ้าให้วัวด้วยนะ นี่นะครับผม นี่อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับผมพอดีมีงานแล้วก็แวะมาดูสวนของ ญาติๆนะ นี่นะครับผม ตัวบาดาลนะครับผมตรงนี้ นี่ฮะ ก็แยกไปตามจุดต่างๆเลยนะครับผม นี่ฮะระบบดีมากเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับผม นี่ฮะ หญ้าสวยมากเลยนะครับผมก็จะปลูกหญ้าไว้เต็มเลยนะครับผมเพราะว่ามีการเลี้ยงวัวเยอะอยู่นะครับผม นี่ฮะบ่อเลี้ยงปลาอยู่ทางโน้นนะ นะฮะฝั่งนู้นเปิดเข้าบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับผม น้ำแรงดีมากเลยนะครับผมใช้4แผงนะ แล้วจะมีตัวไดโว่ดูดจากสระอีกทีหนึ่ง เข้าไปใช้ในการเกษตรนะครับผมตัวนี้บาดาลลงบ่อก่อนนะครับผมปรับสภาพน้ำนะ นี่นะครับผมแผงนะ นี่ฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวไปชมตัวคอกหญ้าฝั่งนู้นนะครับผมเป็นที่ไอ้คอกวัวนะฮะไปชมฝั่งนู้นกันนะฮะ โซนคอกวัวนะครับ โครงที่ใช้ก็เป็นโครงไม้เนาะแล้วก็แผ่นด้วยเมทัลชีตนะครับผมใหญ่มากเลยนะ นี่เป็นฟาร์มวัวตรงนี้นะครับผมกำลังทำ เนี่ยตัวคอกหญ้านะมีการก่อแล้วก็มีการเท พื้นไปบางส่วน เท slope นะครับผมใส่เหล็กด้วยนะครับผมทำอย่างดีเลย นะฮะตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ นะการเท slope นะ คอกหญ้านะครับผม นี่ฮะเท slope นะฮะ สูง5ก้อนนะครับผมตัวข้างหน้าก็จะ4ก้อนเนาะ ตัวนี้นะตัวนี้4ก้อน ตัวนี้ก็5ก้อนนะครับผมก็เท slope มาแบบนี้เลยนะ สวยงามเลยนะครับผม ส่วนตัวบ่อตัวนี้ก็เอาไว้ใส่น้ำให้วัวเนาะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะ เนี่ยผมเป็น ฟาร์มวัวที่ใหญ่มากเลยนะครับผมใช้โครงไม้หมดเลยเป็นเสาปูน เนี่ยเป็นเสาปูนแล้วก็โครงไม้ หลังคา เป็นสวนครบวงจรจริงๆนะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นก็จะเป็นการเลี้ยงไก่ด้วยนะ ตอนนี้เขายังไม่ได้ย้ายมานะครับผมไก่จะอยู่ อีกสวนอื่นนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้เอามาเพราะว่าทางนี้เพิ่งจะทำใหม่ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็จะเอามาทั้งหมดเลยนะครับผม มี ฟางนะครับผม ฟางแล้วก็นี่ฮะ ไว้ให้วัวนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ